ถ้าคุณเคยเชื่อว่า ความรักจะชนะทุกสิ่ง งั้นคุณต้องฟังเรื่องนี้ เพราะบางทีความรักก็ถูกทดสอบด้วย ศักดิ์ศรี ความลับ และความเจ็บปวด วันนี้เราจะพาคุณไปสู่โลกของดาหลัง วรรณกรรมไทยสุดละเมียดละไมที่มีทั้งความรัก ความแค้น การเมือง และหัวใจที่ถูกบีบคั้น จนเราอดเอาใจช่วยไม่ได้ และนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องเท่านั้นนะครับ ดาหลังไม่ใช่ชื่อของเจ้าหญิงคนหนึ่งนะครับ มันคือสัญลักษณ์ของหญิงสาวที่ถูกกดดันด้วยหน้าที่ของชาติ ศักดิ์ศรีของตระกูล และความลับที่ต้องฝังไว้ใต้ใจ นางเป็นเจ้าหญิงแห่งกลันตัน มีเลือดราชวงศ์เต็มตัว เป็นหญิงงามที่ใครๆ ก็อยากได้มาเป็นภรรยา แต่ในโลกจริงๆ ความสวยไม่ช่วยอะไรหรอกครับ ถ้าชีวิตมันถูกลิขิตไว้ให้ต้องแต่งเพื่อชาติ ด้าหลังตกหลุมรักชายแปลกหน้า ใช่ครับ คนที่ไม่ควรรักที่สุด เจ้าชายมะเดวีจากเมืองตรังกานู ซึ่งในเชิงการเมืองคือศัตรูตัวฉกาจเลยนะครับ ลองคิดดูสิ ถ้าเราคือเจ้าหญิงแล้วไปแอบรักเจ้าชายที่ชาติเรากำลังขัดแย้งด้วย มันก็ไม่ต่างจากนางเงือกไปหลงรักกัปตันเรือประมงนั่นแหละ แต่ดาหลังไม่ใช่คนจะรักเพียงเพราะใจเรียกร้อง เธอฉลาด เธอเข้มแข็ง และเธอเลือกจะเงียบ เพื่อปกป้องทุกฝ่าย แม้จะเจ็บปวดก็ตาม ในวังมีแผนการ มีคนชักใหญ่ มีความริษยา และมีความลับที่ดาหลังแบกรับไว้เพียงลำพัง เธอไม่สามารถพูด ไม่สามารถร้อง และไม่สามารถหนีได้ ดาหลังเหมือนคนที่ถูกบังคับให้เล่นละคร ทั้งที่บทมันไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว วรรคทองหนึ่งบทที่สะท้อนใจสุดๆ บุญกรรมใดก็ตามที่ข้าทำไว้ในอดีตชาติ ขอให้กรรมมันหมดสิ้นเสียในชาตินี้เถิด ดาหลังเมื่อยอมทนต่อความเจ็บปวดที่คนอื่นมองไม่เห็น ใครที่เคยต้องเก็บน้ำตาไว้ยิ้มให้คนอื่น จะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลยครับ แม้ในความเศร้า ดาหลังก็ไม่เคยหมดศักดิ์ศรี เธอไม่เคยงอมือขอความรัก ไม่เคยวิงวอนให้ใครสงสาร ทั้งหมดที่เธอทำคือเดินหน้าแบบที่คนสมัยนี้เรียกว่า สตรองแต่ไม่ต้องโพสต์ เธอคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ไม่เลือกทางง่าย แต่เลือกทางที่ถูก มีตอนหนึ่งที่เจ้าชายมะเดวีถามว่า หากไม่มีราชวงศ์ หากไม่มีศึกสงคราม เธอจะเลือกข้าไหม เธอตอบว่า ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้น ก็ไม่มีดาหลังคนนี้เช่นกัน โอ้โห โคตรซึ้ง คนสมัยนี้เรียกว่ายอมแพ้ต่อความจริงอย่างสง่างาม เรื่องนี้ไม่ได้จบสวยหรู ไม่มีเจ้าชายมาขี่ม้าขาว ไม่มีเพลงจบแบบดิสนีย์ แต่สิ่งที่สวยงามที่สุดคือศักดิ์ศรีของหัวใจ ดาหลังไม่ได้รักน้อยลงเพราะต้องจากกัน เธอแค่เรียนรู้ว่าบางครั้งความรักก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้ได้ครอบครอง แต่อาจเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เติบโต ใครที่เคยเจอรักที่ต้องยอมแพ้ ลองถามตัวเองว่า เราล้มเพราะรักพัง หรือเรายืนได้เพราะผ่านรักพังมา และทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของเรื่องเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากซึมซับอารมณ์ ลึกไปถึงบทกลอน สำนวนภาษาที่ละเมียดละไม และความรู้สึกที่กินใจทุกบรรทัด ผมขอแนะนำเลยว่า ไปหาซื้อดาหลังฉบับเจมมาอ่านครับ คุณจะเข้าใจว่าทำไมวรรณกรรมไทยเรื่องนี้ถึงกลายเป็นตำนานรักในเงาไฟ ที่ตราตรึงใจคนไทยทุกยุคทุกสมัย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ